Scatter มาเฉยเลยนะครับจังหวะนี้แต่โดยจะได้เพิ่ม bet ต่อไปหรือเปล่า จะได้เพิ่ม bet แล้วจะหมุนต่อไปหรือเปล่านะได้แอนเบมาเท่าไหร่โอ้ได้เยอะเลยที่เกียจนับละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
Hello everyone, welcome to my channel. Welcome to game ป่าแห่งความปิติ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็หวังว่าเราจะไม่เกินนะครับผม ไป let's go dush let's go โอเค เราเริ่มที่ bet สามบาทนี่แหละแป๊บนึงโอเค หาเทอร์โบอยู่โอ้ พาสิบรอบไป ไหนวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ขอให้ไม่เกลือนะตาม step ขอให้ไม่เกลือตาม step นะ ปกติเราก็เกลือกันประจำเลยนะครับผม โอเคได้มาเฟืองมา โอ้ยรีบสองบาทเนี่ยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ โอเค โอเค ได้มาอีกสามบาท ไหนไหนวันนี้ก็แบบขอให้แบบโอเคโบบะหน่อยนะโบบะอืมหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะ ก็ให้ทุกคนเป็นขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับสำหรับคนที่จะดูคลิปนี้อ่ะนะ ไป let's go ขอให้ โอเค ขอให้ได้หน่อย ขอให้ได้หน่อยนะครับผม ผมรอมันนานแล้วนะ มาหรอกแค่เพิ่งแป๊บเดียวเองนะ ไหนไหนไม่มีอะไรมาเลยนะครับผม ไม่เป็นไรเราไม่คาดหวังกับรอบแรกมากนะ วิธีการเล่นเกมพวกนี้ก็แบบ bet น้อยๆตอนช่วงแรกอะแบบสักห้าสิบหมุนใช่ไหมแล้วก็ bet ช่วงน้อยๆช่วงหลังอะเราเข้าไปเพิ่ม bet เอาเพราะดวงอาจจะดีช่วงหลังๆไง ถ้าไม่ได้อีกเราก็เพิ่มไปอีกแล้วก็เล่นอีกถ้าไม่ได้อีกเราเลิกเล่นเถอะดวงไม่ดีแล้วล่ะอย่าเล่นเลย ถ้าเล่นไปอีกยังไงก็หมดอ่ะเชื่อผม ผมเป็นบ่อยเจอประจำโอเค bet ห้าบาท แล้ว auto สักห้าสิบรอบไป Let's go โอ้ยได้มาเฟืองมาสิบหกบาท scatter ทีละตัวสองตัวทีละตัวสองตัวโคตรทำร้ายกันเลยนะครับเนี่ย โอเคขอ scatter เยอะๆหน่อยไม่เอาทีละตัวสองตัวได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ะ เออ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เออไม่ได้อะไรเลย โอเค เงียบ โอเค สามบาท น่าจะได้เพิ่ม bet แหละ ดูจากทรงละ น่าจะได้หมุนอีกสักสามสิบรอบแล้วเพิ่ม bet นะ ตอนนี้ดูเกลือนะ ไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้ ได้กล่องมาแล้ว ได้กล่องปริศนามาห้าบาท What the hell โอเคได้มาสองบาทหนึ่งบาท โอ้โอ้ว้าวว้าวน้อยสะใจดีจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเค เอ้ยได้กล่องมาอีกรอบนะ ได้อะไรมะเฟือง โอเค ได้มาเท่าไหร่หกสิบสี่บาท ได้เหมือนเยอะเลยนะ <laughs> ได้เหมือนเยอะเลยนะ ได้มาหกสิบสี่บาทเนี่ยยี่สิบบาท โอเค นี่กี่ครั้งวะสิบสามเหรอ โอเค ไปไปไป let's go let's go หกบาทเด้อเหอะสี่บาทเด้อเหอะโอเค เพิ่ม bet สักเท่าไหร่ดีตาต่อไป สักอะไรวะ โอ้ย scatter เอ้า scatter มาเฉยเลยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูจะได้เพิ่ม bet ต่อไปหรือเปล่า จะได้เพิ่ม bet แล้วจะหมุนต่อไปหรือเปล่านะ โอเค ได้กล้วยมาสองลูก ได้บลูเบอร์รี่มา มาเท่าไหร่วะสิบสองอัน ได้องุ่นมาเท่าไหร่ โอ้ได้เยอะเลยขี้เกียจนับละ <laughs> โอ้ยได้มาเฟือง ได้มาอีกสามสิบสองบาท ได้กล้วย เท่าไหร่ เท่าไหร่แปดสิบสองโอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับ จังหวะนี้ ยอดเยี่ยม <laughs> นี่แหละ ได้องุ่น ได้องุ่น โอเค สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะ ได้มาเฟือง ต่อไปขอผลไม้ให้มันได้ตังค์เยอะๆหน่อยดิ จะไม่ได้ตังค์แล้วนะเนี่ย เอาผลไม้ให้ได้ตังค์เยอะๆหน่อย สวยงามครับ ถ้าได้แตงโมบอกเลยว่าโคตรแตกนะ แต่อันนี้ก็โอเคแล้วครับผมสับปะรดนะ ก็ได้มาหลายหกสองสามเหรอ โอเค ยอดเยี่ยมนะ ไม่ได้แย่เลยนะครับผม ก็อะไรนะ ได้มาหกร้อยกว่าบาทนะ ก็ตอนแรกมีอยู่ห้าพันสองใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นห้าพันเจ็ดแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ Have a good day นะ